ผลงาน MV เพลงเหล่านี้นี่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 และก็อีกมากมายพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนมื้อนี้เพียวโปรดักชั่นครับพี่น้องสิพามาเบิงเบื้องลึกเบื้องหลังของกล้องตัวนี้ครับ Sony เอ เจ็ด Mark สาม แล้วก็เลนส์คู่ใจนี่เหตุงานมาคู่กันมาคู่กันกับเพียวโปรดักชั่นมาห้าหกปีแล้วนะครับไทย MV มาโอ้เยอะแยะมากมาย วันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่ วันเปิดร้าน World Camera นี่พี่น้องปองไปที่ไปที่มา ก่อนหน้านี้อยู่บนเซ็นทรัลอุบล แต่วันนี้เปิดร้านใหม่นะครับ World Camera มีอะไรบ้าง มีอีหยังแน่สิพาพี่น้องไปเบิ้งแล้วก็ไปชมกัน เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับของกล้องตัวนี้นะครับก่อนที่สิมาอยู่ในมือผมก็อยู่ใน World Camera นี่แหละมาก่อนนะครับ ถ้ามีความรู้มาก่อนก็ดี แต่ถ้าไม่มีความรู้มาแบบโง่ๆแบบผมก็ได้
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟแฟลชสตูดิโอนะครับผมแล้วก็โซนฝั่งนี้ จะเป็นพวก แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ที่เห็นโชว์อยู่นี่ก็คือจะเป็น softbox ในแต่ละรูปแบบนะครับ ก็จะให้แสงหรือ ให้มุมของแสงที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถมา test มาทดสอบได้เลยนะครับ ว่าอยากได้ softbox แบบไหน และแสงจะออกมาเป็นยังไงครับผมก็มาสามารถมาทดสอบของจริงได้นะครับ เนี่ยมา test มาลองของจริงได้ก่อนซื้อนะครับ มาลองได้ที่นี่ได้เลยนะครับ
ดีเลยนะครับมันมันลองได้ก่อนมันมี
ตรงนี้ได้เลย ใช่
มันมีให้เราได้ test ก่อน ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้แย่เลยอันนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าอย่างลูกค้าหลาย ๆ ท่านคือ เราซื้อไฟ เราซื้อเสร็จปุ๊บ มันไม่ตอบโจทย์กับการใช้งานของเขา แต่ถ้าเกิดมาที่นี่เราได้มาลองไฟต่าง ๆ นะครับว่าร้อยวัตต์หกสิบวัตต์สามร้อยวัตต์ห้าร้อยวัตต์ คุณภาพเป็นยังไง อาร์ จี บี ให้แสงตอบโจทย์กับเราไหมอย่างเงี้ยครับ เราก็มีตัวตัวไฟด้านเนี้ย คือสามารถหยิบมาลองได้หมดเลย ที่อยู่ใน shelf นะครับ
ชอบตรงนี้แหละ เราสามารถทดสอบเราสามารถลองก่อนได้ ถ้าชอบก็ซื้อ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา นี่มีไฟหลายขนาด มีไฟหลายวัตต์ โอ้ยหลายรูปแบบเลยละลานตานะฮะ เราสามารถ ลองได้ และที่สำคัญมีไฟให้เช่า โอ้อยู่ World Camera อุบล มีไฟให้เช่า มีอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟ เป็นกล้องนะฮะ เราสามารถมาเช่าได้เลยนะครับ โอ้โห ผมน่าจะเป็นหนึ่งในลูกค้าประจำแล้วแหละนะฮะ เวลา เรามาถ่ายงาน production แล้วอุปกรณ์เราไม่ครบนะฮะ เราสามารถ ทักมาหาพี่ก๊อตได้เลยนะครับ อยู่ World Camera นะครับ นี่มีจอมอนิเตอร์นะฮะ มี gimbal นะฮะ เลือกดูเลือกลองดู โอ้โห เยอะแยะละลานตานะครับ เนี่ยงาน production อย่างผมต้องนี่เลยนะครับ มอนิเตอร์ใหญ่ๆ นี่บอสจะอนุมัติไหม นะครับนี่ครับ GoPro นะฮะอยากได้กระเป๋าเท่ๆแบบนี้ต้องซื้อ GoPro นี่คือกระเป๋าของแถมขาตั้งกล้องก็มี เอส ดี card นะฮะ เลนส์ทุกตัวสามารถลองได้โอ้ยมักมองนี่ล่ะเออ สำใดสำหนึ่งเพิ่นมาสิให้ลองแต่ World Camera ลองได้นี่บ่ว่าแต่เลนส์บ่ว่าแต่กล้องสามารถลองได้เลย ขายของออนไลน์วัตี stream เกมวัตีเฮามีห้องทดลองให้ซื้ออุปกรณ์หรือลองอุปกรณ์มีห้องทดลองให้สามารถลองก่อนซื้อได้ และนี่คือตู้มือสองสำหรับคนที่งบบ่ฮอดอย่างผม <laughs> นี่ครับจะมีการวางจำหน่ายกล้องและเลนส์มือสองว้าวส่วนไผที่เกิดอาการเดียวกันครับบ่ฮู้กับบ่ฮู้อีหลีเรื่องกล้องนี่สามารถปรึกษาได้เลยนะครับพี่ก๊อตไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องเรื่องเลนส์นะฮะสามารถปรึกษาได้เลยนี่คือคนที่ให้คำปรึกษาผมตั้งแต่แรกเริ่มนะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องต่างๆรวมทั้งขาตั้งกล้องกิมบอลอะไรต่างๆนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ World Camera Experience Store สาขาอุบลราชธานีมีบริการจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์การถ่ายภาพสินค้าประกันศูนย์ห้องไลฟ์สร้างประสบการณ์ live streaming รับแลกเปลี่ยนกล้องและอุปกรณ์การถ่ายภาพอบรมถ่ายภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ให้เช่ากล้องและอุปกรณ์การถ่ายภาพทำความสะอาดกล้องและเลนส์ พิเศษพิเศษโปรโมชั่นราคาพิเศษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เท่านั้นสนใจมาทดลองสินค้าก่อนก็ได้เรียนเชิญครับ